สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนมาพบกับพี่ลูกตาล V Physics สำหรับ EP นี้พี่จะพาน้องๆม.ปลายไปดูโจทย์การประยุกต์ของบท Simple Harmonic หรือ Harmonic อย่างง่ายนั่นเอง ข้อนี้แอบน่าสนใจมากเลย เป็นการประยุกต์ที่แปลกประหลาด ถ้าไม่มีใครบอกมาก่อนว่าเป็น Simple Harmonic แทบจะนึกไม่ออกเลยว่ามันเป็น Simple Harmonic ยังไง อย่างนี้พลาดกันไม่ได้แล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่า หลอดแก้วบางสม่ำเสมอรูปตัวยู มีน้ำบรรจุอยู่ภายในเป็นลำยาว 80 เซนติเมตร และมีระดับสูง 30 เซนติเมตร ดังรูป ให้รูปมาเป็นหลอดแก้วรูปตัวยูสม่ำเสมอ เขาบอกว่าภายในนี้บรรจุน้ำอยู่ ลำน้ำทั้งหมดที่ยาวโค้งมาจนถึงฝั่งนี้เลย ยาวทั้งหมด 80 เซนติเมตร แต่เขาบอกว่าถ้าวัดจากระดับก้นตัวนี้นะ จนถึงระดับสมดุลของน้ำที่ปากหลอดตรงนี้ จะสูง 30 เซนติเมตร โจทย์บอกว่าหากดันน้ำทางด้านหนึ่งของหลอดแก้วแล้วปล่อย น้ำก็จะไหลขึ้นไหลลงสลับกันไป ในลักษณะของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ด้วยคาบของการไหลเท่ากับเท่าใด โจทย์ถามเราว่าคาบการไหลของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ที่เขาพูดถึงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยที่โจทย์บอกว่าเขาดันน้ำที่ฝั่งหนึ่งลง อย่างเช่นในนี้ดันน้ำที่ฝั่งซ้ายของหลอดลงไปทำให้น้ำไหลขึ้นมาที่หลอดฝั่งขวาถูกไหม แล้วมันก็มีการไหลกลับไปกลับมากลับไปกลับมา ซึ่งเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นั่นเอง อ่ะเราจะมาดูซิการที่น้ำไหลขึ้นไหลลงสลับกันไป แล้วมาทำให้เป็นลักษณะของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เราจะเชื่อมโยงไปที่คาบยังไงกันขั้นแรกโจทย์บอกว่าเขาดันน้ำด้านใดด้านหนึ่งลงไป อ่ะสมมุติพี่ซูมมาที่ตรงนี้ มีการดันน้ำจากด้านซ้ายของหลอดลงไปเป็นระยะ x ใดๆ ดันนะ มวลน้ำนี้ถูกดันลงไป ก้อนนี้จะหายไปทางฝั่งซ้าย แล้วหายไปไหน ก็ไหลมาตามหลอดนี่ แล้วมาโผล่ขึ้นที่ฝั่งขวาของหลอด จากโจทย์บอกว่า หลอดแก้วนี้เป็นหลอดแก้วบางสม่ำเสมอ สม่ำเสมอพื้นที่หน้าตัดของหลอด จะมีค่าที่คงที่ตลอดทั้งหลอดถูกไหม จากปริมาตรเท่ากับพื้นที่หน้าตัดคูณความสูง ถ้าเราบอกว่าพื้นที่หน้าตัดสม่ำเสมอนะ เพราะว่ามันคงที่ระหว่างหลอดซ้ายหลอดขวา และเราก็บอกอีกว่าปริมาตรเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่ย้ายก้อนจากฝั่งซ้าย ปริมาตรตรงนี้ มาเป็นปริมาตรที่อยู่ในฝั่งขวาของหลอด ถ้าเกิดปริมาตรเท่าเดิม เท่ากันดีกว่า ปริมาตรเท่ากัน ความสูงฝั่งนี้ที่เพิ่มขึ้นก็จะเท่ากันไหนปริมาตรก้อนนี้เท่ากับปริมาตรส่วนที่เพิ่ม ในเมื่อพื้นที่หน้าตัดเท่ากัน ตรงนี้ลำน้ำสูงเป็นระยะ x หายไป ฝั่งนี้ก็ต้องสูงขึ้นเป็นระยะ x เท่ากัน นี่ ตรงนี้ เชิบ อ่ะ งั้นเราก็จะได้แล้วว่าเมื่อพี่กดฝั่งนี้ลงไปเป็นระยะ x น้ำก็จะต่ำลงแล้วก็มาสูงขึ้น เป็นระยะ x เหมือนกันที่ฝั่งขวา ตุดุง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  โอเค อ้าว นี่นะ กดลงมา ส่วนสีเทาตัวนี้หายไป เอามาเพิ่มฝั่งนี้ ซึ่งก้อนที่หายไปนี้กับก้อนที่เพิ่มขึ้น มีปริมาตรที่เท่ากัน เนื่องจากพื้นที่หน้าตัดเท่ากัน ปริมาตรเท่ากัน ความสูงของลำน้ำก็เลยเท่ากัน พอกดเป็นระยะ x ก็ขึ้นมาเป็นระยะ x เช่นเดียวกัน เอาพอไหลมาแบบนี้แล้ว เกิดความไม่เท่าเทียมกันระหว่างสองฝั่ง น้ำพยายามจะรักษาระดับถูกไหม ถ้าพี่ตัดระดับให้ดู เราจะเห็นว่าถ้าเทียบกันระหว่างสองฝั่ง มันมีก้อนน้ำฝั่งขวาตัวนี้ที่สูงกว่าฝั่งซ้ายอยู่ เมื่อมีมวลของก้อนน้ำก็เกิดแรง น้ำหนัก mg ของมวลก้อนนี้ เป็นแรงที่ทำให้กดลงที่ลำน้ำและลำน้ำก็ไหลขึ้นมาที่ด้านฝั่งซ้าย แล้วก็เกิดมวลก้อนฝั่งนี้ กดลงไหลมาฝั่งนี้ ย้อนกันไป ย้อนกันมา ย้อนกันไป ย้อนกันมา รอบระดับสมดุล รอบระดับสมดุลของน้ำเดิม ถูกเปล่า อันนี้เป็นระดับสมดุลของน้ำเดิม มวลของน้ำขึ้นสูงเหนือระดับสมดุล และก็ลดต่ำลงใต้ระดับสมดุล แล้วก็มาเกิดมวลฝั่งนี้กดลงมาทำให้ฝั่งนี้เหนือขึ้นระดับสมดุล และก็ต่ำลงอีก เป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นั่นเอง ให้เรามองที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะเห็นชัด อ่ะ คราวนี้จากนิยามของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เขาบอกว่าเป็นการเคลื่อนที่กลับไปกลับมารอบตำแหน่งสมดุล โดยมีความเร่งแปรผันตรงกับระยะกระจัด อ้าว ถ้าใส่ให้เต็มยศพี่จะใส่เวกเตอร์ให้ด้วยนี่ ความเร่งแปรผันตรงกับการกระจัดแต่ทิศตรงกันข้าม ถูกไหม ขณะนี้มีแรงดึงลงทำให้เกิดความเร่งในทิศลง ในขณะที่มวลของน้ำตอนนี้กำลังเหวี่ยงขึ้นมาที่ขาขวา เห็นปะการกระจัดมันมีทิศขึ้นเหวี่ยงขึ้นมาที่ขวาขวา แล้วแรงที่ทำให้เกิดความเร่งก็ดึงสวนทางลง พอไหลกันมาจนถึงหลอดฝั่งซ้ายแล้วเป็นไง มวลก็กำลังเคลื่อนที่ด้วยการกระจัดที่สูงขึ้นด้านบนเหนือระดับสมดุลถูกไหม ในขณะที่มันก็จะมาเกิดก้อนน้ำหนักตรงนี้ ดึงสวนทางลงทำให้เกิดความเร่งในทิศสวนทางกับการกระจัด นี่ไงที่เขาบอกว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย ถ้าใครไม่คุ้นตัวนี้พี่การแปรผัน น้องมีสมการอยู่ อย่าตกใจ ความเร่งถ้าเปลี่ยนจากการแปรผันมาเป็นสมการการเท่ากับ เราจะได้ค่าคงที่มา1ตัว นั่นก็คือโอเมก้ายกกำลังสองของเรานั่นเองจำสมการนี้ได้ไหม A เท่ากับลบโอเมก้ากำลังสอง x ใส่เต็มยศก็ใส่เครื่องหมายของเวกเตอร์ และก็ติดลบเข้าไปด้วย นี่ไง คุ้นหรือยัง คุ้นหรือยัง คุ้นแล้ว ตัวโอเมก้านี้ มันก็โยงไปที่สิ่งที่โจทย์ถาม ก็คือคาบ คาบคืออะไร คาบใช้สัญลักษณ์เป็นทัวทีทัวทัวเดี๋ยวแบบลิ้นพันกัน ตัวทีใหญ่ ซึ่งก็คือระยะเวลาของการเคลื่อนที่ครบ1รอบ เราจะเริ่มรอบตรงไหนล่ะ แล้วแต่เรา ยังไงค่าของเวลาคาบตัวนี้จะได้เป็นค่าค่าเดิมเสมอสำหรับกรณีหนึ่งหนึ่ง อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดพี่ดูตอนมันเหวี่ยงสุดเลย จะได้กดนาฬิกาง่ายๆเหวี่ยงสุดกดนาฬิกา เราก็ต้องรอให้น้ำอ่ะ มันไหลลงไปจนฝั่งเนี้ยถึงจุดต่ำสุด แล้วก็ให้มันเพิ่มจนถึงจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งกดนาฬิกา นั่นก็คือระยะเวลาที่เคลื่อนที่ครบ1รอบ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ให้จับ เขาให้เรามาคำนวณ อ่ะ ไปต่อ โอเมก้าตัวนี้ โอเมก้าตัวนี้เราสามารถโยงไปที่สูตรของคาบได้ใช่ไหม โอเมก้าคือ2พายส่วนคาบ หรือใครจะต่อเศษ1ส่วนคาบเป็นความถี่ก็ได้ ก็จะกลายเป็นโอเมก้าเท่ากับ2พายส่วนคาบ และก็เท่ากับ2พาย f อ่ะ แปะไปด้วย ความถี่แน่ เราไม่ได้ใช้ตรงนี้ เราใช้ตัวคาบตัวนี้ งั้นเราก็จะได้แล้ว ถ้าเรามีคาบ หรือเราอยากหาคาบ เราก็โยงไปที่โอเมก้า โอเมก้าต่อไปที่ความเร่ง และความเร่งแน่นอนไปที่กฎนิวตัน ซึ่งก็คือเรื่องของแรง อ่ะ เรามาพูดกันถึงแรงก่อน เอาทีละส่วน ขอขยับ แรงนะ แรง แรงในที่นี้ที่เป็นแรงฉุดของ Simple Harmonic ให้น้องๆเปรียบเทียบกันกับกรณีมวลติดสปริงก็ได้ คุ้นชินใช่ไหมมวลติดสปริง แล้วก็ดึงออกแล้วก็ปล่อยมันเหวี่ยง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  หรือจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงดึงดึงก็แล้วแต่ โอเคป่ะ มวลติดสปริง แรงดึงที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกก็คือตัวแรงของสปริง ถูกป่ะ ตอนนี้ก็เปรียบเหมือนแรงของสปริงเช่นเดียวกัน แต่แรงนั้นอยู่ในรูปของน้ำหนักของก้อนสีน้ำเงินตัวนี้ ที่เป็นคนดึงกลับให้มันเคลื่อนที่ย้อนกลับเห็นปะงั้นเรามาพูดถึงแรงตัวนี้ จัดรูปให้เรียบร้อยหน่อย เราจะได้สูตรลัดบางอย่าง ที่พี่อยากจะให้น้องๆเก็บไว้ด้วย F เท่ากับ mg ใช่ไหมตอนนี้นะ อยู่กับมวลก้อนนี้นะ มวลก้อนนี้ F มีค่าเท่ากับ mg พี่เปลี่ยน m หน่อย ให้เป็นความหนาแน่นคูณกับปริมาตร m เท่ากับ rho v โอเค แล้วปริมาตรขอเปลี่ยนต่อเป็นพื้นที่หน้าตัดคูณกับความยาว โรอยู่เหมือนเดิม ปริมาตรเปลี่ยนเป็นพื้นที่หน้าตัดคูณกับความยาว ความยาวของท่อนนี้ รู้แล้วชัดเจน มันมีครึ่งหนึ่งเป็น x ครึ่งหนึ่งเป็นอีก x เพราะฉะนั้นทั้งท่อนก็ต้อง 2x พี่ใส่เป็นสีส้มให้นะ ตรงนี้นะ เป็น 2x โร a 2x คูณกับค่า g อ่ะ ทีละส่วน อันนี้คือปริมาตร โอเค พื้นที่หน้าตัดคูณกับความสูง ขอจัดรูปหน่อย เอาให้สวยงาม สลับที่นิดเดียว เป็น 2 โร a g แล้วก็ขอแยก x ออกมา เห็นอะไร เห็นอะไร เห็นอะไรไหม ถ้าพี่มาใส่บรรทัดใหม่ เอาให้ full version โร F เท่ากับ 2 โร a g แล้วก็ x ขอใส่เวกเตอร์ เวกเตอร์ และเครื่องหมายการกลับด้านกันของเวกเตอร์ เทียบเคียงกับของเวอร์ชันสปริง F เท่ากับ k x มีเครื่องหมายเวกเตอร์อยู่ที่ F x แล้วก็ติดลบ เห็นอะไร F F x x ลบลบเหมือนกันเลย ได้ค่าคงที่ของการเคลื่อนที่เท่ากับ2 โร a g ทดา เก็บเอาไว้ใช้เลยจ้ะที่รัก ค่าคงที่ของหลอดตัว U แบบนี้ U ตัวนี้คือ2 โร a g เด็ก V บอกโอ้โห พี่พร่ำพรรณนา พี่บอกหนูไปตั้งนานแล้วว่า2 โร a g ขอฝากให้คนอื่นบ้างจีใช่ไหมนี่แหละที่ไปที่มาของมัน เห็นไหมค่าคงที่ของการสั่นแบบ Simple Harmonic คือ2 โร a g เอาไปใช้ได้เลยอ่ะแล้วไงต่อไปต่อ แล้วยังไงนะ พี่บอกว่าแรงตัวนี้ มันทำให้เกิดการเคลื่อนที่ ถูกปะ งั้นแรงตัวนี้ก็เอาไปใช้ในกฎของนิวตัน F เท่ากับ ma ได้นะสิ ฮะ ใครเคลื่อนที่บ้าง เคลื่อนที่เฉพาะก้อนนี้ไหม ไม่นะ เคลื่อนทั้งลำเลย ถูกปะ มันไหลปรุด ปรุด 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 อะไรคือปรุดปรุด นึกภาพออกใช่ไหม โอเค มาเรามาพิจารณาการเคลื่อนที่ พิจารณาการเคลื่อนที่ ของ มวลทั้งหมด เน้นมันเคลื่อนที่ทั้งหมดทั้งมวลเลยถูกเปล่าไหลกันทั้งหลอดมา F พี่ให้เป็นมวลทั้งหมดเป็น M ใหญ่ละกันเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ ก้อนตรงนี้ให้เป็น M เล็ก แต่ทั้งสีฟ้านี่เลยนะ ทั้งหมดทั้งลำเลยนะ รวมอันนี้ด้วยนะ เป็น M ใหญ่ละกัน เป็น M ใหญ่แล้วก็ A โอเค F เท่ากับ ma ใส่เวกเตอร์ด้วยก็ได้ อ่ะ โอเค F เท่ากับ ma แรงที่เป็นตัวทำให้เกิดการเคลื่อนที่ก็คือก้อนนี้ของเราถูกไหมก้อนนี้ของเราจะใช้ไปต้องใช้เป็นเวอร์ชันเวกเตอร์สิเพราะพี่เขียนเป็นเวกเตอร์ไปแล้วเนาะใช้ตัวนี้นะลบ2 rho ag ลบนี้มาจากทิศของเวกเตอร์นะ2 rho ag แล้วก็ x เวกเตอร์ ไม่ต้องตกใจสำหรับบางคนบอกอุ้ยโรงเรียนหนูไม่เอาเวกเตอร์มาขนาดนี้แล้วก็เราก็ไม่ต้องใส่เวกเตอร์ติดลบก็ได้โอเคป่ะสำหรับบางคนเขาซีเรียสอาจารย์ให้เขียนเป๊ะๆก็ขออนุญาตเขียนเป็นเครื่องหมาย เวกเตอร์และก็เครื่องหมายลบติดเอาไว้ก่อนโอเค แยกสีให้และจะได้ดูรู้เรื่องหน่อย อ่ะ M ใหญ่ M ใหญ่กูไม่มีค่างั้นใช้ลักษณะเดิมดูดีๆนะดูดีๆนะห้ามกระพริบตามวลคือความหนาแน่นคูณกับปริมาตร ความหนาแน่นอยู่ที่เดิมปริมาตรเปลี่ยนเป็นพื้นที่หน้าตัดคูณความสูง ความสูงในที่นี้มันคือความยาวของก้อนลำนี้ทั้งหมด ถูกปะเรากำลังคิดมวลทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นตัวความสูงของมันก็คือยาวมานี่ พี่ใช้เป็นสัญลักษณ์ตัว L ตัวนี้ อันนี้เป็นความยาว ของลำน้ำทั้งหมดเลยเอาลำน้ำ ทั้งหมด โอเคสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันระวังดีๆพี่ขอใส่เป็นตัว L ใหญ่ อ่ะมา M เปลี่ยนเป็น rho A L ใหญ่ โอเคนี่ M เฉยๆต่อไปตัว A ความเร่ง นี่ตรงนี้ A ลบโอเมก้ากำลัง 2x ลบ โอเมก้ากำลังสอง x เวกเตอร์ โอ้โห มาครบ หน้าตาน่ากลัวมากเลย ตัดเครื่องหมายลบกับลบซะ x เวกเตอร์หักกับ x เวกเตอร์ไม่น่ากลัวละ โล a หักโล a เหลืออะไรแล้วจ๊ะ เหลือ 2g เหลือ 2g อยู่ฝั่งซ้าย เหลือ L ใหญ่ ซึ่งเป็นความยาวลำน้ำทั้งหมดนะ แล้วก็มีโอเมก้ายกกำลังสอง ขอแวะตรงนี้หน่อย ขอแวะตรงนี้หน่อยจัดข้าง เอา L ย้ายไปหาร ถอด square root ของโอเมก้าไป เราจะได้โอเมก้าเท่ากับ square root 2g ส่วน L ถ้าน้องๆที่เรียนกับพี่จะคุ้นชินมากเลยกับการที่พี่ชอบเก็บโอเมก้าแต่ละแบบเอาไว้ มวลติดสปริงโอเมก้าคือ square root k ส่วน m ไหมมวลห้อยแบบเพนดูลัมที่แกว่งแบบว่ามวลน้อยเอ้ยเซตาน้อยๆ เชือกยาวๆ โอเมก้าเท่ากับ square root g ส่วน L แล้วถ้าเกิดแกว่งเป็นกรวยกลมล่ะ เป็นกรวยกลมก็เหมือนเงาของมันเป็น simple harmonic ถูกไหมโอเมก้าเท่ากับ square root g ส่วน L cos theta ถ้าใครเรียนกับพี่จะรู้ว่าพี่ชอบเก็บโอเมก้าเป็นของสะสม ตัวนี้ก็เช่นกัน เก็บโอเมก้าเป็นของสะสมได้เช่นเดียวกัน เพราะเราสามารถเอาโอเมก้าไปหาคาบเมื่อไหร่ก็ได้ ไปหาความถี่ก็ได้ ถูกเปล่า จริงๆ ถ้าน้องรู้ นี่ นี่ มานี่เลย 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 ถูกเปล่า แล้วก็ไปหาคาบเลย หรือจะอ่ะอีก step หนึ่งเอาตรง k ตรงนี้ก็ได้ แล้วค่อยไปหายาวมานี่ก็ได้ โอเคป่ะ มาต่อต่อต่อ ไปต่อ ก็เหมือนเรารู้ตัวนี้เนาะ แล้วเราก็ไปหาคาบ แทนคาบไป 2G พี่ขอใส่เป็น 2G แล้วก็ L เปลี่ยนโอเมก้าเป็น2พายส่วนคาบก่อนเนาะ บางคนเดี๋ยวจะไม่ทัน ยกกำลังสองด้วย โอเค จัดรูปย้ายข้างเราอยากได้คาบ เป้าหมายเราอยู่ตรงนี้นะ อยากได้คาบ ย้ายข้างไป เราจะได้คาบเท่ากับ2พาย square root L ส่วนด้วย 2G จ้า ตัวนี้เนาะ แทนค่าเสร็จแล้ว อ่ะ แทนค่าเลย2พาย square root L L เท่าไร L เท่าไร ย้ำแล้วนะ ความยาวของลำน้ำทั้งหมด เพราะมวลที่เคลื่อนที่คือลำน้ำทั้งหมด ตึ้งดึงอยู่ตรงนี้จ้ะ ความยาวของลำน้ำทั้งหมดตัวนี้นะ 80 เซนติเมตร 80 เซนติเมตร แทนให้เป็นหน่วยเมตรปกติก็จะได้ 0.8 พี่ใส่เป็นสีส้มให้นะ 0.8 หารด้วย 2 ค่า g แอบดู โจทย์ไม่ได้บอกว่า PAT เพิดเอ้ย ขอ 10 แล้วกันนะ 10 10 10 ถ้าโจทย์บอกว่าเป็น PAT ข้อสอบ PAT หรือให้ใช้ g เป็นค่า 9.8 เราก็ต้องใช้ 9.8 นะ แต่ตอนนี้ไม่บอกสบายแล้ว ขอ 10 อ่ะ จัดการตัวเลข 2 ตัดกับ 0.8 0.4 พอมันหาร 10หนึ่งก็ 0.04 ถอด root ออกมา ถอด root ออกมาก็จะเป็น2พายอยู่ที่เดิม และก็ได้ 0.2 ถอดดีๆนะเธอ มันได้ 0.2 นะ แล้วเราก็จะได้เป็น 0.4 พาย อึด อึด เอาเป็นเลขทศนิยม 0.4 พาย พายประมาณ 3.14 3 คูณ 0.4 3 4 12 1.2 แล้วก็มันมี 3.14 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันต้องเยอะกว่านั้น ประมาณ 1.3 วินาที ตึงดึงคำตอบ 1.3 วินาทีโดยประมาณ capture ไปต่ออยู่ข้างบน <laughs> ตอบ choice ข้อ 2 นะจ๊ะวิทำไมฉันเฉลยมาตอบ choice ข้อ 2 ตลอดเลยอะ
Ultimate Physics New Version เรียบเรียงและบันทึกการสอนใหม่ทั้งหมด เนื้อหาครบ เข้ม กระชับ เน้นทุกจุดสำคัญ ครอบคลุมตามหลักสูตรฉบับปรับปรุงใหม่ สสวท อัปเดตข้อสอบถึงปีล่าสุด และตะลุยทุกแนวโจทย์หลากหลาย สมัครวันนี้ รับฟรี สิทธิ์ทดลองสอบ VP Test for TCAS 66 สมัครเลยที่ webythebrain.com และที่ V ทุกสาขา